เพลงเป็ดแล้วเอาไปทำแล้ว
แถลงข่าว กลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตย ร้องกกต.สอบคุณหญิงเป็ด ค้านคุณสมชัย ไม่ให้ร่วมพิจารณา วันที่ 4 เมษายน 2557 ข้าพเจ้านายทรงชัยวิมลภัตรานนท์ รักษาการประธานกลุ่ม 24 มิถุนาประชาธิปไตย นำมวลชนเข้ายื่นหนังสือคัดค้านผลการเลือกตั้งสว กรุงเทพมหานครและขอให้คณะกรรมการเลือกตั้งระงับการรับรองผลการเลือกตั้ง สมาชิกวุฒิสภา กทม.ไว้ก่อน พร้อมมอบหลักฐาน วิดีโอคลิปการปราศัยของนายไพบูลย์นิติตะวัน ต่อคณะกรรมการเลือกตั้ง โดยเนื้อหาในหนังสือเรียกร้องคัดค้านในระบุว่าการที่นายไพบูลย์นิติตะวันสวแบบสรรหา ได้ขึ้นปราศัยบนเวทีกปปส.ชี้นำให้มีการลงคะแนน ให้กับผู้สมัครชื่อคุณหญิงจารุวรรณเมธกาแต่เพียงผู้เดียว ถือเป็นการกระทำที่ขัดต่อกฎหมายเลือกตั้ง ในลักษณะชี้นำ และกระทำการให้คุณให้โทษแก่ผู้สมัครผู้หนึ่งผู้ใด อันเป็นความผิดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร และ ได้มาซึ่งสมาชิกวุฒิสภาพ.ศ. 2550 มาตรา 53 ว่านายไพบูลย์นิติตะวันเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐ ในตำแหน่ง สมาชิกวุฒิสภา ที่ต้องวางตัวเป็นกลางทางการเมือง ตามข้อบังคับว่าด้วยการประเมินจริยธรรมของสมาชิกวุฒิสภาและกรรมาธิการพ.ศ. 2553 ข้อ 9 แต่หากข้อความในคลิปคำปราศัยของนายไพบูลย์นิติตะวัน เมื่อวันที่ 7 มีนาคม 2557 แสดงให้เห็นว่า นายไพบูลย์นิติตะวัน ได้หาเสียงให้กับคุณหญิงจารุวรรณเมธกา เพื่อให้เข้ามาช่วย นายไพบูลย์นิติตะวันหรือไม่ ทำงานในวุฒิสภาในลักษณะเป็นกลุ่มเป็นพวก เพื่อดำเนินการกิจกรรมทางการเมืองในวุฒิสภาอย่างไม่เป็นอิสระ ส่อไปในทางที่จะขัดต่อรัฐธรรมนูญมาตรา 222 การกระทำของนายไพบูลย์นิติตะวัน จึงเป็นการฝ่าฝืนพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ ว่าด้วยการเลือกตั้ง สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พ.ศ. 2550 มาตรา 57 เพราะเป็นการปราศัยโดยอ้างถึงตำแหน่ง หน้าที่โดยมิชอบเพื่อเป็นคุณแก่ผู้สมัครการเลือกตั้งหมายเลข 8 และเป็นโทษแก่ผู้สมัครหมายเลขอื่น ในทางหนังสือร้องยังขอคัดค้านนายสมชัย ศรีสุทธิยากร กรรมการการเลือกตั้งไม่ให้เข้ามาดำเนินการพิจารณาเรื่องเรียกร้องตามคำร้องนี้ เนื่องจากนายสมชัยศรีสุทธิยากร วางตัวไม่เป็นกลางช่วยเหลือนายไพบูลย์นิติตะวัน และคุณหญิงจารุวรรณเมธกาตามที่ปรากฏเป็นข่าว จากนี้กลุ่ม 24 มิถุนา ได้กล่าวอีกว่าคุณหญิงจารุวรรณเมธกา นั้นได้เคยถูกชี้มูลความผิดโดยคณะกรรมการปปช.เกี่ยวกับการประพฤติมิชอบอยู่หลายประเด็น หลายเรื่อง เช่น เรื่องการเบิกเงินค่าตั๋วเครื่องบิน ในการไปเดินทางไปต่างประเทศ การจัดงานสัมมนาของสตง.ซึ่งเป็นเรื่องยังอยู่ในกระบวนการพิจารณาของปปช.และสังคมยังมีความเคลือบแคลงสงสัยอยู่ เกี่ยวกับความร่ำรวยผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างบ้าน ในราคา 40 ล้านบาท คุณหญิงจารุวรรณเมธกาอ้างว่าราคาเพียง 4 ล้านตามที่เคยตกเป็นข่าวข้างต้น การเข้ามาเป็นสมาชิกวุฒิสภานั้น ในฐานะที่ตำแหน่ง ที่เป็นตำแหน่งหน้าที่เป็นตัวแทนของปวงชน เป็นหน้าที่อันทรงเกียรติดังนั้น ผู้ที่จะเข้าไปดำรงตำแหน่งควรเป็นบุคคลที่ปราศจากข้อสงสัยเคลือบแคลงใดๆจากสังคม แต่จากพฤติกรรมของคุณหญิงจารุวรรณเมธกาข้างต้นนี้ ทางกลุ่มจึงขอตั้งคำถามและขอตั้งข้อสังเกตให้คณะกรรมการการเลือกตั้งว่าบุคคลที่มีตำหนิและมีความด่างพร้อยเช่นนี้ ยังคงมีคุณสมบัติในการทำหน้าที่สมาชิกวุฒิสภาอันทรงเกียรติหรือไม่ และ ถ้าท่านตอบว่ามีคุณสมบัติคำถามที่อยากให้กกต.ตอบโดยเร็วข้อต่อไปก็คือพฤติกรรมที่เข้าข่ายการกระทำความผิดกฎหมายเลือกตั้งดังข้างต้นนั้นท่านจะตัดสินอย่างไรโดยทางกลุ่มจะติดตามเรื่องดังกล่าวอย่างใกล้ชิด จึงเชิญคุณ รังสินีเนี่ย แก้ววัชระรังสีเป็นผู้ยื่น หนังสือร้องเรียนนะครับ
ตอนนี้ คือเลือกตั้งสววันที่30ยังไม่ประกาศผลใช่ไหม
นานไหมครับถึงเราจะรู้ผลครับ
ช่วงการร้องก่อนประกาศผลเนี่ยตามกฎหมายนะครับ ก็กกต.ต้องพิจารณาให้เสร็จภายใน1 ปี
โอ้
ภายใน1 ปีมัน
ต้องภายใน1 ปี
ครับคือต้องพิจารณาให้เสร็จ ต้องมีคำวินิจฉัยภายใน 1
ต้องออก
มีอย่างเร็วหรือช้านะครับ
ปี อันนี้คือช้าที่สุดแล้ว 1 ปี
ช้าที่สุด
จะต้องวินิจฉัย
เพราะว่าเป็นการคัดค้านก่อนประกาศผลแล้วนะครับ
ครับ
เพราะตอนนี้ยังไม่
ใครยื่นก็ต้องวินิจฉัย
เหมือนกันข้อกฎหมายเหมือนกันหมด
ก็ต้องตรวจสอบ ครับ
ใช้ข้อกฎหมายเดียวกัน อะไรนะครับ
เขาได้ทำ
อ๋อ ไอ้คำคัดค้านเนี่ย
ใช่
คำคัดค้านเนี่ยหมายถึงว่ากกต.ก็ต้องดำเนินการสืบสวนสอบสวนนะครับ แล้วก็ส่วนในการประกาศผลเนี่ย ถ้าหากว่าภายใน30 วันมันดำเนินการไม่เสร็จสอบสวนไม่เสร็จ ต้องประกาศผลไว้ก่อน
อ๋อ
ต้องประกาศผลไปก่อนตามกฎหมายใช่ครับ ต้องประกาศผลไปก่อนแล้วก็ค่อย
ครับ
ไปสืบสวนสอบสวนทีหลัง
คำสืบสวนก็ว่ากันต่อไปแต่ต้องกระบวนการให้เสร็จภายใน
1 ปี
1 ปี
หนึ่งปี ครับ
ช็อตแรกดู30 วันก่อนถ้าเสร็จก็วินิจฉัยไปถ้าไม่เสร็จ ก็ต้องประกาศผลให้ผู้ที่ได้รับการเลือกตั้งไปก่อน
ถ้า 1ปีถ้าไม่มี ความคืบหน้าด้านนี้เราก็มาร้องเรียนที่นี่ได้อีกหรือว่ายังไง
ภายใน1 ปีนี้คือกกต.ต้องมีคำวินิจฉัยแจ้งให้ผู้ร้องทราบแล้วภายใน1 ปี
จริงๆถ้า1
นะครับ
เดือนนี่น่าจะรีบๆทำนะคะเพราะว่า
ก็ต้องรีบอยู่แล้ว
ครับ
ก็ดูกระบวนการ
แล้วก็ดูการทำงานของกกตดูนะครับ
ก็คือการร้องก่อนประกาศผล
ว่า ก็ประชาชน
จริงๆพยานหลักฐานก็เห็นได้ชัดเจนแต่ก็ไม่ได้
การทำงานเป็นยังไง
ทางคณะ
เร่งรัดว่า
ว่าทาง
ทางเจ้าหน้าที่ต้องรวบรัดตามที่พวกผมแนะนำมาแต่ว่า
1 เดือนก็ไม่ สูญเสีย
เราก็มายื่นตามพยานหลักฐานที่เราได้รับรู้ได้เห็น ไม่ได้การให้ร้ายหรือไม่มีการ
ว่าถือว่าประชาชนเนี่ยเป็นหูเป็นตาร่วมกับงานของกกตว่า
ครับ ไม่เป็นการให้ร้ายนะครับแต่เราก็ด้วยพยานและหลักฐานเราก็ทำ
เข้าใจครับ การคัดค้านก่อนประกาศผลนี่ก็โอเคลงชื่อคนเดียวไปได้
เราก็ทำเรื่อง
แต่ถ้าเป็นหลังประกาศผลไปแล้วก็ ถ้าเป็นเลือกตั้งสสสวก็ได้ถ้าท้องถิ่นนะมันต้อง10 คน แต่นี่ของสสวระดับชาติโอเค